สวัสดีครับมาพบกับผมแตง สะเร็นเจอกันในวันหยุดนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วันนี้จะพามาหาใส่มองปลาซิวครับ มาหากินปลาน้อยอีกแล้วครับวันนี้ นี่ครับที่จะใส่ก็เป็น สระข้างหลังนะครับเป็น สระน้ำสาธารณะนะครับเป็น สระน้ำแล้วก็อยู่ติดห้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมด้วยกันครับเดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับก็จะเป็นมองนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับนี่ซื้อมา หัวใหญ่นะครับ มาตัดทำเป็น2หัวนะครับนี่ก็จะเป็นมอง ตาทีนะครับตาน้อยๆนะครับมองปลาซิวจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ การใส่มองปลาซิวของเราก็ ไม่ต้องลงน้ำนะครับดึงคนละข้างแล้วก็ เอาวางไว้นะครับเนี่ยครับ ในสระนี่นะครับ ที่คิดไว้ก็นี่จะพาด ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็วางไว้สักประมาณ10 ถึง 15 นาทีนะครับแล้ว เรายกทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันครับ ตั้งๆ นี่ครับเวลาปลาซิวมันถูกโมงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ตึกตึกตักตักนี่แหละครับ นี่ เห็นไหมครับนั่น นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มาเดี๋ยวมาลองยกดูนะครับ ใส่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีกว่านะครับ นี่ครับปลาซิว
เจ้า
รถข้างตาแบบเราตาข้างๆเราตาตู้
อืม
นี่มันกระนานมันรถเอ้ย มันหมดอะตอนทางไง เราตาข้างๆ เราตาตู้อัดผมออก
โอเคละ บ้านตัวลัง ว้าว ละข้างเนี่ยเฮิร์ละฮะ
อ๋อเพิ่มกี่แมนโมงพ่อง
เนี่ยโมสัก โอ้ยจะละเตี้ยนี่ ลาลงละ
นี่มาเลยครับปลาซิว ตรงกลางไม่ค่อยถูกนะครับ จะไปถูกอยู่ข้างๆนะครับ นี่ครับ งาน ปลาซิวถูกไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ประมาณนี้แหละครับวันนี้ เอามองใหม่มาลองครับ เอาแค่พอกินครับไม่เอาเยอะครับ ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู คลิปด้วยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมแตงสะเรนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ